O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance. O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 .
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดรอำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรงตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อยแล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง รักออกกำลังกายถึงจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลังคนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบางเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่าง
C compliance, compliance.